สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาต้มข่าไก่นะครับผม เป็นเมนูอีกตัวหนึ่งที่ คนนิยมทานกันมากนะครับผมจะมีไก่นะครับ เนาะมีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีพริกนะครับผม พริกขี้หนูสวนกับพริกแห้งนะครับ ส่วนพริกทอดนี้เราเอาไว้ ใส่ที่หลังนะครับผม ก็มี วันนี้ผมใส่ กะหล่ำ ปีนะครับผม ต้มข่าไก่นี้ใส่สามารถใส่ได้หลายอย่างนะครับอย่างเห็ดบ้างแล้วก็ เมื่อสมัยโบราณเขาก็ใช้หัวปลีกันเนาะเป็นหลัก แล้วก็มีกะทิ มะเขือเทศนะครับ ต้มข่าไก่มันต้องออก เผ็ดเปรี้ยวมันหอมนะครับผมหอมกะทิเนาะ แล้วมีน้ำมะขาม แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะฮะน้ำมันพวกของเปรี้ยวนะมันจะโดเพราะงั้นเราต้องเอาใช้ผสมกัน ครับผมมาเริ่มต้นเลยนะครับผม น้ำใส่ลงไปแล้วนะครับพอร้อนหน่อยเดี๋ยวก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ตามไปด้วยน้ำมะนาวเลยเออน้ำมะขามนะครับผม แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รอให้เดือดหน่อยนะครับผม ส่วนน้ำกะทิ ส่วนกะทิเราจะใส่ตอนใกล้ๆจะเสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนนี้มันจะแตกมัน ทำไมกะทิ ถ้าถ้าเป็นแกงเขียวหวานอะไรต้องเราต้องผัดก่อนเนาะ แต่ ต้มข่าไก่นี่ใส่ทีหลังนะครับผม เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ไก่เข้าไปนะครับ เพราะพวกนี้มันจะสุกช้าเนาะ ไก่ถ้าเราไม่ให้มันคาวนะครับ แล้วก็ กดกดกดลงไปจมจมลงไปอย่างเงี้ย ให้มันสุกก่อนสักนิดนึงนะฮะเราสามารถคนได้ พริกนะครับผม มีทั้งพริกแห้งแล้วก็พริก ขี้หนูสดนะครับ ขี้หนูดิบนะ ใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่กะหล่ำปีลงไปได้เลยนะครับผม มะเขือเทศนะครับผม คนได้แล้วครับตอนนี้ น้ำของกะหล่ำปลีนะครับมันจะออกมานะครับ กะหล่ำปลีคือรสชาติของมันจะหอมมันจะหวานนะ ส่วนมากเขาจะต้มซุปอะไรต่างๆเขาจะใช้กะหล่ำปลีนะครับต้ม น้ำสต๊อกไก่นะ แล้วก็ ใช้น้ำปลานะครับผม ใส่พอประมาณนะครับ พริก ขี้หนูชี้พริกขี้หนูแห้งนะครับผม หลังจากเราทอดเสร็จแล้วนะครับผมถึงโรยพริกขี้หนูแห้งทอดนะ น้ำมันจะได้กลิ่นพริกนะครับผม ผมใช้ไก่ตรงไก่สะโพกนะครับ มันจะนุ่มนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ตามไปด้วยกะทิเลยเนาะ นะฮะให้น้ำมันขลุกขลิกนะครับต้มข่าไก่ ตามไปด้วยน้ำมะนาวเลยครับผม จืดไปหน่อยครับใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงครับผม พอดีแล้วครับผม อ่ะ ต้มข่าไก่ สไตล์ของผมก็คือ ผมใช้ กะหล่ำปลีเนาะ บางคนก็ใช้หัวปลีบางคนก็ใช้เห็ด ได้หลากหลายนะครับแต่วันนี้ผมจะใช้ อร่อยครับคือมัน มันต้องออกเผ็ดเปรี้ยวมันนะครับ ต้มข่าไก่ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการของผม ด้วยดีมาตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ทำอาหารง่ายๆกับผมนะครับ มันต้องมีกลิ่นใน พริกแห้งโรยด้วยครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการของผมด้วยดีมาตลอดสวัสดีครับ